ต่อไปเป็นการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่อง ก่อนอื่นต้องเอ่อเข้าใจก่อนว่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องเนี่ยเราจะไม่ใช้สัญลักษณ์ x เท่ากับ x ละ เพราะว่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันสามารถระบุเป็นจุดได้ว่าจะหาค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับเท่านี้ แต่ความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่อง ค่าของ x ของเรานี้ตก x ไป จะไม่ได้เป็นจุดอีกต่อไปแล้ว แต่ค่าของ x จะเป็นในลักษณะของช่วงนั่นเองเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องเนี่ยค่าที่เป็นไปได้ของมันเนี่ยจะมาเป็นช่วง เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์การแจกแจงความน่าจะเป็นเนี่ยเราจะใช้เป็น p x มากกว่าอะไรน้อยกว่าอะไรแบบนี้ หมายถึงค่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x บนช่วง a ถึง b นั่นเองมันจะไม่มาเป็นจุดแบบนี้ละ แต่มันจะเปลี่ยนเป็นช่วงแทนเนาะเนื่องจากว่าค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มเนี่ยมีลักษณะเป็นช่วง เราเลยไม่สามารถระบุจำนวนเหตุการณ์ได้โดยการนับ เลยต้องคำนวณหาค่าความน่าจะเป็นดังต่อไปนี้นะอ่ะก็จะเหมือนกับเรื่องที่แล้วคือฟังก์ชัน f เนี่ยจะกลายเป็นฟังก์ชันมวลความหนาแน่นของความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่อง x เมื่อมีคุณสมบัติ สาม ข้อนี้เป็นการให้เราเช็คอีกแล้วว่าฟังก์ชันเนี้ยมีคุณสมบัติที่จะยกระดับตัวเองให้กลายเป็นฟังก์ชันมวลความหนาแน่นของความน่าจะเป็นไหม หลักๆมี สาม ข้อ แต่ข้อสามเนี่ยจะเอาไว้ให้เราช่วยใช้ในการหาค่าของความน่าจะเป็น โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอ่ะทีนี้เรามาสนใจในการหาค่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มในช่วง a ถึง b ก่อนเนาะ วิธีการหาคือเอ่อในเรื่องที่แล้วเนี่ยมันเป็นจุด มันเป็นจุดแบบนี้ วิธีการหาคือเราก็แค่เอาค่า x ตัวเนี้ยไปแทนในฟังก์ชัน แล้วก็คำนวณค่าออกมาเป็นค่าของฟังก์ชัน ก็ได้ค่าของความน่าจะเป็นเลย แต่พอมาแบบต่อเนื่อง มันเป็นช่วง วิธีการหาค่าความน่าจะเป็นคือเราจะต้อง integrate ฟังก์ชันนั้นตั้งแต่ a จนถึง b โอเคไหม ตั้งแต่ a จนถึง b อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างที่ สามจุดหนึ่ง ให้ฟังก์ชันมาหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นแบบต่อเนื่องนะ เห็นไหม ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มเป็นช่วง อ่า อันนี้เป็นแบบต่อเนื่อง หน้าตาของฟังก์ชันเป็นแบบนี้ สมมุติว่าเราต้องการหาค่าของ p x อยู่ระหว่าง สองถึงสาม สมมติว่าเราต้องการหาค่าของ p x อยู่ระหว่าง สองถึงสาม วิธีการคือเราก็จะต้องอินทิเกรตตั้งแต่ สองถึงสาม ของฟังก์ชัน f(x) นี้ นั่นเอง นี่ก็อินทิเกรตตามปกติ เนาะแล้วก็อินทิเกรตไป แทนค่าฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้คือในช่วง สองถึงสาม เนี่ย อยู่ในช่วงนี้มีค่าเป็น หนึ่งส่วนสี่ อ่างั้นอินทิเกรต หนึ่งส่วนสี่ ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งส่วนสี่ x โดยที่ต้องแทนค่า สาม กับ สอง ลงไป แทนค่า สาม ลงไปใน x ก่อน เป็น หนึ่งส่วนสี่ คูณ สาม จากนั้นลบด้วย สอง แทนลงไป หนึ่งส่วนสี่ คูณ สอง แบบนี้ ก็กลายเป็น สามส่วนสี่ ลบ สองส่วนสี่ ก็กลายเป็น หนึ่งส่วนสี่ นั่นเอง อ่าเพราะนั้นหมายความว่าค่าความน่าจะเป็นของฟังก์ชันนี้เมื่อ x อยู่ในช่วงนี้ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ นั่นเองนั่นนี่คือการหาค่าความน่าจะเป็นของเอ่อฟังก์ชันชนิดของที่มีตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องนั่นเอง เอาละทีนี้ พอเราหาค่าความน่าจะเป็นเป็นแล้ว เราก็จะต้องมา ทำการเช็ค หรือทำการตรวจสอบว่า ฟังก์ชันนั้น มีคุณสมบัติพอที่จะกลายเป็นฟังก์ชันมวลความหนาแน่นของความน่าจะเป็นไหม วิธีการเช็คเราก็จะเช็คสองข้อหลักๆเหมือนเรื่องที่แล้ว แต่มีความแตกต่างกันเล็กน้อย มาดูข้อแรกก่อน ข้อแรกเช็คว่า ตัวฟังก์ชันทั้งช่วงที่มันมีค่าเนี่ย มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ไหม ก็จะเหมือนกับเรื่องที่แล้ว แต่ว่ามันจะยากขึ้นหน่อยเพราะว่า ค่า x หรือค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มเนี่ยมันมาเป็นช่วงเนาะ เพราะฉะนั้นต้องเช็คทุกค่าในช่วงนี้เลยว่าผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ไหม นี่คือข้อแรก เงื่อนไขที่สอง ข้อสองคือ เมื่อเราอินทิเกรตฟังก์ชันตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity ของฟังก์ชันนี้แล้วมันมีค่าเท่ากับหนึ่งหรือไม่ ถ้าเงื่อนไขครบทั้งสองข้อนี้ก็ถือว่ากลายเป็นฟังก์ชันมวลความหนาแน่น ของความน่าจะเป็นตัวนี้นั่นเอง อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่าง อ่ะตัวอย่างเดิมนี่แหละ ตัวอย่างที่ สามจุดหนึ่ง มีฟังก์ชันนี้เขาถามว่า ให้พิจารณาว่าฟังก์ชันเนี้ยเป็นฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x หรือไม่นั่นหมายความว่าเราต้องเช็คสองข้อหลักๆคือข้อนี้กับข้อนี้ อันดับแรก เช็คก่อนว่าค่าของฟังก์ชันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หรือไม่ข้อนี้ง่ายหน่อยเพราะฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันค่าคงที่ หมายความว่าเมื่อ x อยู่ในช่วงหนึ่งถึงห้าเนี่ย ฟังก์ชันจะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่เสมอเลยถ้า x นอกเหนือช่วงนี้จะกลายเป็นศูนย์ ซึ่งอันนี้ก็ดูง่ายหน่อยปรากฏว่าฟังก์ชันนี้ มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่เสมอซึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์ก็แสดงว่าผ่านเงื่อนไขในข้อนี้ ต่อไปมาดูเงื่อนไขในข้อ สอง ว่าถ้าเราอินทิเกรตฟังก์ชันนี้ตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity แล้ว มันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หรือไม่ นี้เวลาจะเราจะอินทิเกรตตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity ต้องดูตัวฟังก์ชันก่อน ตัวฟังก์ชันเนี่ยเป็นฟังก์ชันแบบแบ่งช่วง เป็นแบ่งเงื่อนไขแบบนี้ เราก็ต้องแบ่งช่วงการอินทิเกรตช่วงอินทิเกรตลบ infinity ถึง infinity ก็คือตั้งแต่ลบ infinity มาจนถึง infinity คือช่วงยาวๆแบบนี้เลย แต่ฟังก์ชันมันแบ่งช่วง หนึ่งถึงห้า หมายความว่าช่วง หนึ่งถึงห้า เนี่ย ฟังก์ชันเนี่ยเราก็จะใช้เป็นค่าเป็น หนึ่งส่วนสี่ ถูกต้องไหม ส่วนตั้งแต่ลบ infinity มาจนถึง หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยคือค่านอกเหนือจากช่วงตัวนี้ มันก็จะมีค่าเป็น ศูนย์ ส่วนช่วงนี้ช่วง ห้า ถึง infinity มันก็จะมีค่าเป็น ศูนย์ เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันอยู่นอกเหนือจากช่วงนี้ ถือว่าเป็นจำนวนอื่นๆ มีค่าเป็น ศูนย์ นี่นะ หมายความว่าเราต้องแบ่งช่วงอินทิเกรตเป็น สาม ช่วงแบบนี้เนาะ ก็ได้เป็นแบบนี้ ช่วงแรกคืออินทิเกรตตั้งแต่ลบ infinity ถึง หนึ่ง คือตัวนี้ เราก็อินทิเกรตไป ช่วงที่สองคือ หนึ่งถึงห้า คือช่วงที่มันมีค่าตรงนี้ แล้วก็อีกช่วงนึงคือ ห้า ถึง infinity แบบนี้ อ่ะ ปรากฏว่าในช่วงนี้ค่าของฟังก์ชันเป็น ศูนย์ เราก็แทน f(x เป็น ศูนย์ ส่วนช่วง หนึ่งถึงห้า คือช่วงนี้ f(x เราก็แทนค่าด้วย หนึ่งส่วนสี่ สุดท้ายช่วง ห้า ถึง infinity มันอยู่ในช่วงนี้มีค่าเป็น ศูนย์ เราก็แทนด้วย ศูนย์ ซึ่งอินทิเกรตศูนย์ไปเนี่ยมันก็ได้ ศูนย์ อยู่ดีก็ตัดทิ้งได้เลย นี่ก็ตัดทิ้งได้เลย สุดท้ายแล้วมันจะเหลือแค่นี้ นั้นฉบับย่อๆของการอินทิเกรตตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity เนี่ยก็คืออินทิเกรตเฉพาะช่วงที่มันมีค่านั่นเอง ช่วงที่มันเป็นศูนย์เราก็ไม่ต้องไปอินทิเกรตมัน นี่คือเราสามารถตัดเหลือแค่นี้ได้เลยเป็นฉบับย่อ เอาละทีนี้พอจะอินทิเกรตปุ๊บ อินทิเกรตหนึ่งส่วนสี่อินทิเกรตหนึ่งส่วนสี่ก็ได้หนึ่งส่วนสี่ x เติม x ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าก็เติมห้ามาใส่ x ลบด้วยเติมหนึ่งลงไป อันนี้เนี่ยเป็นการดึงตัวร่วมสี่ หนึ่งส่วนสี่ออกมานะ ไม่ต้องสงสัยอะไร ก็ได้ออกมาเป็นเท่ากับหนึ่ง ปรากฏว่าผ่านเงื่อนไขที่สอง เพราะว่าผลออกมาเป็นหนึ่ง เพราะนั่นหมายความว่า f ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x นั่นเอง โอเค อ่ะ ต่อไปข้อ สอง เขาให้หาค่าของ p x อยู่ระหว่าง สองถึงสาม งั้นการจะหาค่าความน่าจะเป็นบนช่วง สองถึงสาม เราก็จะต้อง อินทิเกรต ตั้งแต่ สองถึงสาม ของฟังก์ชันนี้ ปรากฏว่าในช่วง สองถึงสาม เนี่ย มันอยู่ในช่วง หนึ่งถึงห้า พอดี เพราะสองถึงสาม มันอยู่ตรงนี้ ที่เราจะต้องการ มันอยู่เป็นค่าของฟังก์ชันในช่วง สองถึงสาม เนี่ย มันอยู่ในช่วง หนึ่งถึงห้า พอดี เพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชันก็เลยเป็น หนึ่งส่วนสี่ เนาะ ในค่าของฟังก์ชันก็เลยแทนด้วย หนึ่งส่วนสี่ แบบนี้ แล้วก็อินทิเกรตตามปกติได้ออกมาเป็น หนึ่งส่วนสี่ นั่นเอง ต่อไปข้อ สาม ให้หาค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x มีค่ามากกว่า สอง หมายถึงให้หาค่าความน่าจะเป็นเมื่อ x มีค่าตั้งแต่ สอง เป็นต้นไปเลย คือตั้งแต่ สอง ไปจนถึง infinity เลย ทีนี้ในช่วงตั้งแต่ สอง infinity เนี่ย มันไปเกินช่วงที่มันมีค่าของฟังก์ชันเป็น หนึ่งส่วนสี่ เพราะฉะนั้นหมายความว่าในช่วง สอง infinity เนี่ย เราต้องแบ่งช่วงการอินทิเกรตออกเป็น สอง ช่วง คือช่วงแรก คือช่วงนี้คือ สองถึงห้า เพราะว่าตรงนี้ในช่วง สองถึงห้า ค่าของฟังก์ชันเป็น หนึ่งส่วนสี่ ส่วนในช่วง ห้า เป็นต้นไปจนถึง infinity เนี่ย ค่าของฟังก์ชันมันเป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องแบ่งการอินทิเกรตออกเป็น สอง ช่วงด้วยกัน เพราะฉะนั้นแบ่งอินทิเกรตออกเป็น สอง ช่วง คือช่วงแรกคือช่วง สองถึงห้า แบบนี้ ช่วงนี้ สองถึงห้า ช่วงที่ สอง คือ ห้า ถึง infinity อย่างที่บอกว่าเหตุที่เราต้องแบ่งเพราะช่วงนี้กับช่วงนี้ใช้ค่าของฟังก์ชันคนละตัวกัน เลยต้องแบ่งช่วง ในช่วงนี้ สองถึงห้า ค่าของฟังก์ชันเป็น หนึ่งส่วนสี่ ส่วนช่วง ห้า ถึง infinity ค่าของฟังก์ชันเป็น ศูนย์ ตรงนี้ก็กลายเป็น ศูนย์ แล้วก็คิดแค่ตรงนี้พอ ก็อินทิเกรต หนึ่งส่วนสี่ ก็ได้ หนึ่งส่วนสี่ x แทนตั้งแต่ สอง ไปจนถึง ห้า แล้วก็แทนค่าตามปกตินั่นเอง ได้ออกมาเป็น สามส่วนสี่ นั่นเอง อันนี้คือการหาค่าความน่าจะเป็นของฟังก์ชันของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องนั่นเอง อ่ะ มาดูอีกโจทย์อีกหนึ่งประเภท โจทย์อีกหนึ่งประเภทก็คือแบบนี้ ข้อนี้เขากำหนดหน้าตาของฟังก์ชันมาเป็นแบบนี้ จะสังเกตว่าติดตัวแปร k ด้วย ซึ่งข้อนี้เขาให้หาค่า k ที่ทำให้ฟังก์ชันนี้กลายเป็นฟังก์ชันความหนาแน่นของมวลความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x หมายความว่าเราต้องทำย้อนกลับนิดหน่อย อย่างที่บอกว่า ฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันจะกลายเป็นฟังก์ชันความหนาแน่นนี้ได้ ต้องผ่านเงื่อนไขหลักๆสองข้อด้วยกัน ข้อแรกคือค่าของฟังก์ชันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์บนช่วงนี้ เงื่อนไขที่สองคือเมื่ออินทิเกรตฟังก์ชันนี้ตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity แล้วมันต้องเท่ากับหนึ่ง งั้นเราเช็คไปทีละข้อ เราเช็คไปทีละข้อ เราเช็คข้อหนึ่งก่อน เช็คข้อแรก ค่า k ที่ได้ต้องทำให้ k คูณ x บวกหนึ่งมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์โอเคไหม ซึ่งค่า x ที่เขาให้มาเนี่ยคืออยู่ในช่วง สองถึงสี่ เพราะตรงนี้เนี่ยมีค่าระหว่าง สองถึงสี่ เพราะหมายความว่าตัวเนี้ยเป็นบวกแน่ๆอยู่แล้ว เป็นบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่า k ที่จะทำให้ k คูณกับจำนวนบวกแล้วมากกว่าเท่ากับศูนย์เนี่ย k ก็ต้องเป็นศูนย์หรือไม่ก็ต้องเป็นเลขบวกเท่านั้น โอเคไหม งั้นหมายความว่าข้อแรกเป็นการกำหนดเงื่อนไขแล้วว่า k ที่ได้ของเราเนี่ยต้องเป็นค่าบวกเท่านั้น นี่คือใช้กับเงื่อนไขแรก k ต้องเป็นค่าบวก ต่อไปมาดูในเงื่อนไขที่สอง อันนี้พิมพ์อาจพิมพ์ตกนิดหน่อยนะ ไม่ต้องสนใจก็ได้ อ่ะ ดูในเงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขที่สองบอกว่า อินทิเกรตตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity ของฟังก์ชันเนี้ยมันต้องเท่ากับหนึ่ง ต้องเท่ากับหนึ่งเนาะ ทีนี้เราก็เริ่มการอินทิเกรต อย่างที่บอกว่าเราต้องแบ่งช่วงการอินทิเกรต เพราะฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันแบบแบ่งช่วง ช่วงแรกลบ infinity ถึงสอง อินทิเกรตช่วงหนึ่ง จากนั้นช่วงสองถึงสี่ อินทิเกรตอีกช่วงหนึ่ง สุดท้ายอีกช่วงนึงคือสี่ถึง infinity เพราะว่าสองช่วงนี้ค่าของฟังก์ชันใช้คนละตัวกัน โอเค ช่วงแรกเป็นศูนย์ ช่วงหลังก็เป็นศูนย์ เหลือแค่ช่วงตรงกลางคือสองถึงสี่เท่านั้นที่ใช้ตัวนี้ แล้วก็อินทิเกรตเฉพาะตัวนี้ตามปกตินั่นเอง แล้วก็อินทิเกรตได้ตามปกติเลย ค่าคงที่สามารถดึงออกมานอกการอินทิเกรตได้ แล้วก็อินทิเกรตเฉพาะ x บวกหนึ่ง ก็อินทิเกรต x ได้ x กำลังสองส่วนสอง อินทิเกรตหนึ่งได้ x ตั้งแต่สองถึงสี่ เราก็แทนค่าลงไป แทนสี่ลงไปใน x กลายเป็นสี่กำลังสองส่วนสองบวกสี่ลบด้วยแทนสองลงไป สองกำลังสองส่วนสองบวกสองแบบนี้ คำนวณไปก็จะได้ก้อนนี้เป็นแปดแบบนี้ ก็จะได้หนึ่งเท่ากับ แปด เค จากนั้นก็ย้ายข้างแปดไปหารหนึ่งก็ได้ k เท่ากับหนึ่งส่วนแปดนั่นเอง ทีนี้ก็เป็นการแก้สมการตามปกติเนาะ มันก็ได้แล้วว่า k เท่ากับหนึ่งส่วนแปด แล้ว k ก็เป็นบวกด้วย ไม่ขัดกับเงื่อนไขแรกของเราแสดงหมายความว่าค่า k ที่ทำให้ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันความหนาแน่นของมวลความน่าจะเป็น ก็เท่ากับหนึ่งส่วนแปดนั่นเองเนาะนี่คือโจทย์ที่มักจะเจอกัน โอเค เรามาดูแบบฝึกหัดของเรา อ่ะมาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาให้พิจารณาว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันความหนาแน่นของมวลความน่าจะเป็นหรือไม่ อันดับแรกเงื่อนไขแรกเช็คก่อนว่าค่าของ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ทุกช่วงทุกค่าบนช่วงนี้ไหมเนาะก็ลองเช็คดู แต่นี้จะเช็คยังไงให้มันครอบคลุมทั้งหมด วิธีการเช็คคือเรายกตัวนี้มาตั้งก่อน วิธีเช็ค เรายกตัวค่าของ x มาตั้งก่อน และเราจะทำให้ x ตัวนี้กลายเป็นลักษณะของ สอง เอ็กซ์ บวกห้า กลายเป็นลักษณะของฟังก์ชันนี้ แล้วดูว่าค่าของ สอง เอ็กซ์ บวกห้า เนี่ยมันอยู่ระหว่างช่วงไหน มันอยู่ระหว่างเลขไหนกับเลขไหนเนาะ โอเค นี่ต้องการ สอง เอ็กซ์ ก็เอา สอง คูณทั้งอสมการ เอา สอง คูณทั้งอสมการ ก็กลายเป็นแบบนี้ สอง คูณลบสามได้ลบหก สอง คูณ x เป็น สอง เอ็กซ์ สอง คูณหนึ่งเป็น สอง จากนั้นต้องการบวกห้า แล้วก็เอา ห้า บวกทั้งสมการ ทั้งอสมการ ทั้งสามข้างเลย ห้า บวกกับลบหก เหลือลบหนึ่ง นี่ก็เป็น สอง เอ็กซ์ บวกห้า สอง บวกห้า ก็เป็น เจ็ด นั่นเอง บรรทัดนี้คูณสองทั้งสมการ ในทั้งอสมการ บรรทัดนี้บวกห้าทั้งอสมการ ปรากฏว่าก็ได้ สอง เอ็กซ์ บวกห้า ตัวนี้คือ เอฟ เอ็กซ์ ของเรา หมายความว่า เอฟ เอ็กซ์ ของเรามีค่าอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงเจ็ด หมายความว่า เอฟ เอ็กซ์ มีสิทธิ์ติดลบ หมายความว่าเงื่อนไขข้อแรกไม่ผ่านแล้ว ก็ไม่ต้องเช็คเงื่อนไขข้อที่สอง งั้นก็สรุปได้ว่าฟังก์ชันนี้ไม่เป็นฟังก์ชันความหนาแน่นของมวลความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x นี้นั่นเอง นี่คือข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง กำหนดฟังก์ชันหน้าตาแบบนี้ให้เช็คว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันความหนาแน่นไหม อันดับแรกเช็คก่อนว่าค่าของฟังก์ชันเนี่ยมากกว่า หรือเท่ากับศูนย์หรือไม่บนช่วงนี้นะ อ่ะ เรามา พิจารณาดูตรงนี้ ค่า x ของเราเนี่ยเราต้องเอาไปยกกำลังสองอยู่แล้วถูกต้องไหม เราก็ต้องมาคิดว่า ก้อนเนี้ย สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่งเนี่ยมีทางติดลบหรือไม่ มีทางติดลบหรือไม่ ถ้ามีเลขสักเลขหนึ่งในช่วงนี้ทำให้ ก้อนนี้ติดลบ หมายความว่าฟังก์ชันนี้ก็จะไม่ผ่านเงื่อนไขการเป็นฟังก์ชันความหนาแน่น ทีนี้ต้องลองคิดดูว่า x ในช่วงนี้ทำให้ตัวนี้ติดลบได้ไหม ปรากฏว่ามีอย่างน้อยตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวนี้ติดลบได้ ก็คือ x เท่ากับศูนย์นั่นเอง เมื่อ x เท่ากับศูนย์แทนลงไปจะได้เป็นสามคูณศูนย์กำลังสองลบหนึ่ง ซึ่งจะได้ศูนย์ลบหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งหมายความว่ามี x บางตัวในช่วงนี้ทำให้ก้อนนี้ติดลบนั่นเอง ซึ่งไปคูณกับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยสิบสี่ก็ติดลบอยู่ดี นั่นหมายความว่าฟังก์ชันนี้ก็ไม่เป็นฟังก์ชันความหนาแน่นเหมือนกัน อันนี้ก็จบแค่นี้ได้เลย อ่ะต่อไปข้อสาม ข้อสามให้ฟังก์ชันมาแล้วให้หาค่าความน่าจะเป็นบนช่วงลบหนึ่งถึงสองทีนี้ต้องดูก่อนว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่มันมีค่าทั้งหมดไหมมันมีบางช่วงในนี้ออกไปนอกช่วงนี้ไหมปรากฏว่าลบหนึ่งถึงสองเนี่ยแคบกว่าช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงนี้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปแบ่งช่วงการอินทิเกรตเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่าของ p x อยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงสองเราก็สามารถอินทิเกรตยาวๆได้เลยโดยไม่ต้องแบ่งช่วงเราก็อินทิเกรตยาวๆได้เลยเอาละก็ช่วงนี้ฟังก์ชันมีค่าเป็น x กำลังสองส่วนสิบแปดอินทิเกรต x กำลังสองส่วนสิบแปดก็ได้เป็น x กำลังสามส่วนสิบแปดเอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนสามด้วยแทนหนึ่งลบหนึ่งถึงสองเอาละทีนี้ก็แทน